สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักเครื่องเสียงทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับ KPD Audio Buriram นะครับ วันนี้กำลังไล่นะครับโมบาย 6.5 นะครับผม ไล่ส่งให้นะครับ นี่ช่างทองนะครับ ช่างทองเป็นคนหุ้มหนังนะครับ แล้วก็พ่นสีนะครับ ดูแลงานหุ้มหนังแล้วก็งานพ่นสีนะครับ นะครับ วันนี้นะครับ งานตัวนี้นะครับ 10 นิ้ว 10 นิ้วไม่อัดแท้นะครับกำลังโป๊นะครับ กำลังโป๊ให้นะครับ มี 12 10 นิ้ว ต้อง8 2 ดอกนะครับ 10 นิ้ว 2 ดอกนะครับ ต้อง8 2 ดอก แล้วก็ 12 นิ้ว 2 ดอก แล้วก็ต้อง8 ดอกหนึ่งนะครับ ตัวนี้กำลังโป๊นะครับ โป๊เรียบร้อยนะครับ โป๊เรียบร้อยนะครับ รอทำสีนะครับทำสีน่าจะประมาณวันจันทร์นะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ช่างหยุดนะครับ ช่างหยุดวันอาทิตย์นะครับ วันนี้งาน 8 นิ้วนะครับ 8 นิ้วโมบายนะครับ 8 นิ้วโมบายงานโปรนะครับวันนี้พี่พ่นสีเลยนะครับ พามาดูโรงงานครับวันนี้นะฮะ นะครับ การตัดตู้นะครับมา เครื่อง CNC นะครับ วันนี้6โมงแล้ว6โมงแล้วครับ ช่างฟุกนะครับ ช่างฟุกคนดูแลเครื่อง CNC นะครับ คนคุมเครื่อง CNC กำลัง ไล่ตัดนะครับ ไล่ตัดตู้ ให้อยู่นะครับ คนคุมเครื่อง CNC เลยนะครับ ผม ช่างฟุกนะครับ วันนี้ ตู้ทุกใบนะครับ ตัดด้วยเครื่อง CNC นะครับพี่แล้วก็ออกแบบด้วยคอมพิวเตอร์เนาะนะครับ ออกแบบ3มิตินะครับ ลูกค้าท่านไหนสั่งทำนะครับ สั่งทำก็ ผมจะ รอสักนิดนึงนะครับ ก็จะทำแบบนะครับเป็น3มิติส่งให้ลูกค้าเนาะ แล้วก็จะแจ้งราคานะครับ บางคนถามราคามาก่อนบางใบนะครับ พี่บางใบผมต้องทำแบบเนาะผมต้องขึ้นแบบก่อนนะครับ แล้วก็ ขึ้นแบบแล้วค่อยจะตีราคาได้นะครับ ว่าใช้ไม้เท่าไหร่ขนาดเท่าไหร่นะครับ ใช้ไม้ยังไงนะครับ ใช้ไม้จำนวนเท่าไหร่นะครับ ถึงตีราคาได้เนาะบางทีผมตีราคาไม่ได้นะครับถ้ามันเป็นงานสั่งทำเนาะนะครับ ผมวันนี้อยู่กับเครื่อง CNC 6โมงแล้วยังไล่ตัดงานอยู่นะครับ อันนี้ช่างทองกำลังไล่ เก็บงานตู้นะครับ เก็บงานตู้รอส่งนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เก็บงานตู้รอส่งเรียบร้อยนะครับ โอเคครับ เอาเป็นว่า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้มาอัปเดตงานวันนี้นะครับ งานโรงงานวันนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเดี๋ยวผมอัปเดตงานไอตัว 10 นิ้ว 10 นิ้วตัว10 นิ้วคู่นะครับตอง8ทำสีระเบิดให้วันจันทร์นะครับผมโอเคครับขอบคุณมากๆครับที่รับชมครับขอบคุณครับ